สวัสดีครับ ได้การ์ด Genshin มา นานแล้วแหละ เพียงแต่ว่าไม่มีเวลา ก็ได้เลิกแกะกันสักทีหนึ่ง จะได้การ์ดอะไร โอ้ รู้สึกจะต้องด้านนี้ ด้านหลังสีฟ้าหมดเลยนะครับ มาดูใบแรกกันดีกว่า ทรูน ไดโอน่าอ่าฮะไม่สวย ต่อเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่เป็นแบบ SD ทั้งนั้นเลยเนี่ย นาฮิดา อ่าฮะ ปึ๊บ อะไรวะ มันคือใครนะ <laughs> ใครนะ ไม่รู้จัก ไม่มีชื่อภาษาอังกฤษได้ด้วยโถ่ ต่อดีกว่า รู้สึกอันนี้ได้แล้วนะ ชื่ออะไรนะลืมมันเหมือนกันตัวละครแรกๆเลยอ่ะ อันนี้นะเป็นแบบสามมิติไหม อ้าวไม่ใช่สามมิติเหรอ อ้าว เอ๊จำได้ว่า ตอนนั้นที่ซื้อแพ็คแบบเนี้ยมันจะมีแบบสามมิติ เนี่ยสามมิติอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย ซองระบายเลยนะ ทำไมไม่มีแล้วอ่ะ เปลี่ยนรุ่นเหรอ โอ้โห อ่ะ ค่อยว่ากันแล้วกัน อีกซองหนึ่งเลย เสียใจจัง อะไรเนี่ย สีฟ้า เอาข้างหลังสีฟ้าก็เป็นรุ่นนี้สิ มันมีหลายรุ่นนะเนี่ยเอานึกว่า ซองด้านหน้าเนี่ยผมจะนึกว่าซองด้านหน้าแบบเนี้ย มันจะเป็นรุ่นที่ได้การ์ดดีๆอ่ะ หลังฟ้าหมดเลยเหรอ ที่มันจะมีแบบตัวสามมิติอย่างน้อยหนึ่งใบต่อซองอ่ะ อะไรวะ เอาเถอะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ มา รู้สึกว่ารูปนี้น่าจะมีแล้วนะน้องคนนี้ ชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ มาต่อ ปึ๊บ โอ้อันนี้ได้เป็นแบบธรรมดานะ SSR แบบนี้ แต่เราแบบมีแบบสามมิติเทียบกันเลยดีกว่าเทียบสามมิติที่เคยได้นี่ โอ้ มาต่อดีกว่า ฮึบ ว้าวนี่ก็สวย ต่อครับ อ๋อคามิสโตะ จำได้ตัวนี้ผมแบบอยากได้มากนะก็ได้มา คามิสโตะคามิสโตะขอแยกไปได้ไหม น้องคามิสโตะ ไว้ข้างบนเลยแล้วกัน ต่อไปไปสุดท้ายแล้ว นี่ก็จะเป็นน้องตัวแรกๆนะ ไปต่อครับ ขอน้องคามิสโตะมาเป็นแบบนี้ไหม ซองสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้ยเสียใจ เรื่องนี้ตอนนั้นรีบกลับไปซื้อ เพราะว่ารุ่นนั้นอ่ะซองแบบเนี้ยมันจะมีแบบ โฮโลอย่างน้อยหนึ่ง อันต่อซองอ่ะ นี่เป็นรุ่นการ์ดน้ำเงินหมดเลยอ่ะ งั้นแสดงว่าหน้าปกมันก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรสิอย่างงี้ หน้าซองไม่ได้บ่งบอกอะไรเลย โถ่เอ้ยมา สวยดีนี่ก็ตัวไฟแรกๆนะ ถ้าจะไม่ผิด นี่เป็นการ์ดแบบดำ ตัวไหนวะ ไม่รู้ ปุ๊บ อ๋อแบบดำสองอันเลยนะอ๋อมีชื่อบอกนี่นะ นี่เรเซอร์ ส่วนอันนี้อะไรนะ ยาเหยาเหยาหรอเหยาเหยา จะมีตัวล่ออะไรไหม ดึบ ว้าวสวย ความผิดหวังจากที่ไม่ได้โฮโลนี่คือ โอ้ นี่ได้การแบบนี้มาตั้งอีกแล้วเหรอ อ๋อนี่ก็ คามิสโตะอายาโตะ ฮะ คามิสโตะอายากะนี่คามิสโตะอายากะ ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเหรอคามิสโตะ อายาโตะ ชื่อคามิสโตะเหมือนกัน อ่าฮะ โอเค มาดูอีกทีนะครับก็คือเราจะได้การ์ดนี้มา3เลยนะเนี่ย สองนี้ สวย สวยงาม แล้วก็ จะมี SD มาด้วยนะ สวยๆหลากหลายแบบดี ใช้ได้ครับปนมาหลายแบบดี สวยๆดังนั้น แต่ผิดหวังที่แบบว่ามันไม่ได้โฮโลในซองเลยสิ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สงสัยจงจะต้องแบบ เปลี่ยนรุ่นแล้วแหละรุ่นนั้นเสียดายเนาะ แหมถ้าเวลาจัดรุ่นนั้นมาเขาจะได้แบบโฮโล1อันต่อซองนะครับเดี๋ยวเทียบโฮโลให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน โฮโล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  นี่ น้องกันอยู่ นี่นะ holo ฮะ สวยงามอ่ะ สรุปคือ holo ตอนนี้ เรามีอยู่ นั่นกันอยู่อันนี้จำไม่ได้นะตัวนี้ผมก็มีนะครับในเกมเนาะ น้องคลี แล้วก็นี่ใครก็ไม่รู้ที่ได้มา holo มี4ใบ ไม่ซ้ำด้วย สวยๆสวยๆโอเค ประมาณนี้ครับ ก็แฟนๆ Genshin ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ